พวกเราราชทัณฑ์ช่วยป้องกันภัยให้สังคม ร่มเย็นชื่นชมช่วยอบรมคนที่มองมัวให้ทำสิ่งดีหลบหลีกหนีเรื่องการทำชั่วขอให้พ้นภัยช่วยตัวตลอดครอบครัวผ่องใส พวกเราราชทัณฑ์ตั้งมั่นประกอบกรรมดี จิตใจขอพลีเพื่อหน้าที่ระเบียบวินัยอยู่เวรอยู่ยามไม่เคยคลามคิดเกรงกลัวใครถึงจะลำบากเพียงไหนเราอดทนได้ไม่หวั่น เราทำดีถึงจะไม่มีใครเห็นคุณธรรมที่เราบำเพ็ญพระเจ้าย่อมเห็นความดีนิรันดร์ เราภูมิใจที่ได้อยู่ในราชทัณฑ์ได้สงเคราะห์มนุษย์ด้วยกันที่ต้องโทษทัณฑ์ตามกรรม พวกเราขอตั้งปฏิญาณจะมั่นทำดี สื่อตรงสามัคคีไม่ได้หนีการงานที่ทำเพื่องานราชทัณฑ์ที่เรายึดเป็นงานประจำรุ่งเรืองก้าวหน้าเลิศล้ำขอราชทัณฑ์จงเจริญ พวกเราราชทัณฑ์ช่วยป้องกันภัยให้สังคม ร่มเย็นชื่นชมช่วยอบรมคนที่มองมัวให้ทำสิ่งดีหลบหลีกหนีเรื่องการทำชั่วขอให้พ้นภัยช่วยตัวตลอดครอบครัวผ่องใส พวกเราราชทัณฑ์ตั้งมั่นประกอบกรรมดี จิตใจขอพลีเพื่อหน้าที่ระเบียบวินัยอยู่เวรอยู่ยามไม่เคยคลามคิดเกรงกลัวใครถึงจะลำบากเพียงไหนเราอดทนได้ไม่หวั่น
กับผมนายปรเมศมั่นชาวนาเจ้าพนักงานราชทัณฑ์อาวุโสได้นำข้าราชการพนักงานในสังกัดเรือนจำกลางเชียงใหม่เข้าร่วมซักซ้อมแผนป้องกันและระงับเหตุร้ายในเรือนจำบัดนี้พร้อมแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานให้เกียรติกล่าวเปิดโครงการซักซ้อมแผนป้องกันและระงับเหตุร้ายในเรือนจำครั้งที่สองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ท่านผู้อำนวยการส่วนหัวหน้าฝ่าย ผู้บังคับแดนเจ้าหน้าที่ทุกท่านขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมปฏิบัติหน้าที่ในการซักซ้อมแผนป้องกันและระงับเหตุร้ายภายในเรือนจำครั้งนี้ กรมราชทัณฑ์กำหนดให้เรือนจำและทัณฑสถานให้ทำการซักซ้อมแผนป้องกันและระงับเหตุร้ายเพื่อให้เจ้าพนักงานเรือนจำที่มีหน้าที่รับผิดชอบตามคำสั่งเรือนจำได้ทบทวนขั้นตอนวิธีการปฏิบัติและมาตรการ ที่เกี่ยวข้องตั้งแต่เข้าคลี่คลายสถานการณ์จนกระทั่งสามารถควบคุมสถานการณ์ให้สงบเรียบร้อยบัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดการซักซ้อมแผนป้องกันและระงับเหตุร้ายขอบคุณครับ
เอา
อยากดูดบุหรี่ไม่ใช่ให้ดูดนม เราอยากดูดบุหรี่
ออกไปออกไป
ออกไปเลย
แต่เนื่องจากไม่สามารถเข้าระงับเหตุได้ เนื่องจาก
เอาตามนี้แหละ ออกไป ออกไป เราไม่เอา เราไม่เอา เอาออกไป อยากดูดบุหรี่ไม่ใช่ดูดนม ออกไปผบแดนห้าออกไป ออกไป ไม่ใช่เราดูดนม ไป ไปไหน
เราไม่เอา
โรงงานยาสูบของรัฐบาลก็มี เราอยากดูด อ่า
ช่วงนี้อย่าไป
เรียนแล้วออกไป
ที่มันเดือดร้อนที่มัน
เอาตามนี้เลยตามนี้เลย
อยากดูดบุหรี่ อ่า
ช่วงนี้อย่าไป
เรียนแล้วออกไป
ที่มันเดือดร้อนที่มัน กับพี่น้องเข้าใจคือเขาบ่ได้เอาไว้ติดมาตรานะครับแต่ปีหน้าปีไหน มี อภัยขึ้นแหมเขาก็จะได้นะครับ ครับจตุรงค์บ่ต้องเสียใจเรื่องมาตรานะครับปีหน้าปีไหน เป็นจะมีอภัยอยู่นะครับจตุรงค์ใจเย็นครับใจเย็น
เอาตามนี้เลยตามนี้
ตามนี้ ต้องรอนะครับต้องรอท่านต้องรอ ท่านจะเอาไปเดียวไปเดียวนี่มาได้ของเรามีขั้นมีตอนมีกฎมีระเบียบนะครับต้องผ่านขั้นตอนไปนะครับเดี๋ยวนายเปิ้นจะมาเปิ้นติดราชการท่านจะกินชักต่อนะครับเอาใจเย็นๆนะครับ
ไปเลย
จะไปเอามายัง โอ้ใส่เลย ไม่ใช่ดูดนมมันอยากดูดบุหรี่ เร็วเร็วเร็ว
โอ้
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย โอ้มีปืนด้วยวะ โอ้
โอ้
ไม่แต่ดูดนมเนี่ยไม่เข้าใจอ่ะ
นี่ เดี๋ยว เฟียใส่เลยเฟียใส่เลย โอเคใส่เลยใส่เลย นะสวย ใส่เลยใส่เลย เดี๋ยวขอทายนี่ก่อนนี่หัวโจก เอาหัวโจก นอชอเจ็ด โอ้นี่เดี๋ยวมา อันนี้กันใส่เลย อ้าวใส่เลยอ่ะหัวโจก
เดี๋ยวดาวเรา
อ๋อแล้ว
โอ้ใส่เสียมือเหมือนรถเฟลอ่ะ
ผู้ต้องขัง เราอยากดูนมจากเต้า เราอยากดู
เดี๋ยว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  ห้าหัวโจก
ถ่ายคนเจ็บเลยเนี่ยเชิญท่านสารวัตรครับ
เราทำดีถึงจะไม่มีใครเห็นคุณธรรมที่เราบำเพ็ญพระเจ้าย่อมเห็นความดีนิรันดร์ เราภูมิใจที่ได้อยู่ในราชทัณฑ์ได้สงเคราะห์มนุษย์ด้วยกันที่ต้องโทษทันตามกรรม พวกเราขอตั้งปฏิญาณจะมั่นทำดี